คำเตือนคลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใ,นใดๆทุกชนิดเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็สวัสดี f c มิตรรักนะครับผมที่เคารพรักทุกท่านครับผมครับผมวันนี้นะครับก็จะพา f c พี่น้องนะครับผมมาขอโชคนะครับตัวเลขแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำนะครับวันพุธนะครับที่24กันยายนนะครับพศ2568นะครับกับเลขทูบนะครับบารมีปู่ทวด ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ F4 มิดรักนะครับสำหรับเลขสูตรของแอดคิมพารวยนะครับเลขเด่นที่0กับ5นะครับเม็ดเดียว0นะครับมา0 9นะครับตัวรอง5นะครับมา5 2ตัวเจาะนะครับสำหรับเลขสูตรก็ยินดีกับ F4 มิดรักนะครับที่มีความโชคดีก็ได้พากันคอมเมนต์เข้ามาก็อยากชมเลขทูบนะครับสำหรับเลขสูตรนะครับแอดจะบวกให้ในวันต่อไป นะครับก็จะมีเอฟซีพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาชมเลขทูบก็จะจุดเลขทูบใเอฟซีพี่น้องรับชมนะครับสําหรับเลขสูตรรอในคลิปหน้านะครับผมไปชมเลขทูบบารมีปู่ทวดพร้อมกันครับผมนะครับก่อนอื่นนะครับคอนึีก็จะขออิ่คาถานะครับผมก็จะเป็นคาถาขอโชคนะครับเป็นคาถาขอหวยนะครับเป็นคาถาพระคดานะครับสําหรับเอฟซีพี่น้องสนใจคาถาขอโชคคาถาขอหวยคาถาพระคดานะครับ ก็จุดไว้แค่ไว้นะครับเผื่อมีเลขทูบนะครับอยากจะจุดเสี่ยงโชคนะครับในวันพระยิ่งจะดีนะครับพอนอื่นนะครับก็มีนโมสามจบนะครับณโมตัสสะพระคาวโตูระตูสมมาสัมพุทธตสะณโมตัสสะพระคาวัตูระตูสมมาสัมพุทธตสะณโมตัสสะพระคาวโตูระตูสมมาสัมพุทธตสะอินทยสังเท,ทวยะสังพรหมยสัง มหาพรหมยาสังอิสียสังมหาอิสียสังมุนียสังมหามุนียสังจักกวติยสังมหาจักวติยสังพุทธยสังปริเกพุทธยสังอรหันตยสังสัพพิทธิวิชาจรณยสังสัพพโลกาจริยาญาณสังเอเตนะยะเสนะเอเตนะสัจวเจนะมมะชุวติหุนตุไมหัง นมโมพุทธสาตว์นมโมธรรมสะนนโมธรรมคัตถะเฉยญาทีทางหูรูดูสวาหยายะสาธุครับผมเลีกทูบนะครับบารมีนะครับปู่ทวดก็จุดเรียบร้อยแล้วแอดมินก็จะของดใช้เสียงเอฟซี FC พี่น้องได้ลุ้นเรียกทูบไปด้วยกันนะครับรอลุ้นรอชมไปพร้อมกันครับผม ครับผมก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสําหรับเลขทูบนะครับบารมีปู่ทวดนะครับก็ขอบุญบารมีปู่ทวดจริงจังจริงมีจริงขอจงบุญบรารเลขทูบที่จุดออกมาในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทาง,งหวยลาวพัฒนาให้เอฟซีพี่น้องเข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขทูบบารมีปู่ทวดทุกท่านทุกคนรด้เทิญสาธุครับผมเลขทูบบารมีก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเอฟซีพี่น้องเห็นเป็นแต่็คอมมานนบอก,กบเพื่อนได้นะครับคมอมต์อาจแตกต่างกันออกไป สำหรับแอดมินเห็นจะคอมเมนต์เอาไว้ท้ายคลิปนะครับสามารถเข้าไปรับชมได้นะครับผมเห็นตรงกันผมมีโชคด้วยกันสำหรับวันนี้เอดเข,ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีเฉยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ